สวัสดีครับผมตี้นะครับจากช่อง Slam รีวิวครับผมและวันนี้ครับผมก็พาทุกคนไปดู นี่เลยการ์ดยูกินั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ย้อนเขาเรียกอะไรนะย้อนวัย ในการเล่นการ์ดยูกิของผมกันนะที่ตึกอเววันนะครับผมหรือสมัยก่อนอ่ะเขาเรียกที่เนี่ยเขาเรียกว่าพิษลมพลาซ่านะครับซึ่งที่ตึกเนี่ยมันเป็นตึกไว้สำหรับแบบไว้เล่นการ์ดโดยเฉพาะเลยนะ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมีแขกรับเชิญพิเศษท่านหนึ่งครับเดี๋ยวเรารอเขาก่อนเดี๋ยวเขากำลังมาเดี๋ยวเราจะพาเขาไปเล่นการ์ดกันด้วย ย้อนวัยอดีตกันเดี๋ยวไม่รอช้าครับไปครับ แล้วตอนนี้คุณโบ๊ทก็มาเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่คือแขกรับเชิญผมนะวันนี้
สวัสดีครับ
เพื่อนคนนี้นี่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งในการเล่นการ์ดยูกิสมัยเรียนอยู่มัธยมโอ้โหเป็นแบบชมรมเลยนะเป็นจริงเป็นจังเลยนะ
เล่นจริงจังเลยแข่งเลย
เป็นแข่งเลยใช่ไหมแบบแข่งแล้วชนะมีรางวัลด้วยตอนนั้น
ครับ ใช่
สมัยนั้นคุณโบ๊ทมีทั้ง การ์ด Summoner มี Magic แล้วก็มียูกิ
ยูกิ
ใช่ไหมทำไมคุณโบ๊ทถึงเลือกที่จะเล่นการ์ดยูกิกันเพราะอะไร
ก็สมัยนั้นชอบดู Cartoon ยูกิ แล้วเราก็เลยอยากลองเล่นการ์ดดู ก็เริ่มจากการเล่นการ์ดปลอมกับตี้ก่อน เล่นการ์ดปลอมแล้วแบบ
เมื่อ
มันสนุก
ก่อนนี่การ์ดปลอมนี่เขาขายปึงละเท่าไหร่นะ5 บาทไหม
ปึงละ5 บาท
ปึงละ5 บาท
แล้วทีนี้ก็มาเตาะเล่นกัน
อ๋อคือเมื่อก่อนการเล่นยูกิคือการโต๊ะ
เอามาเตาะเล่นทีนี้มันเตาะเล่นมันไม่สวย ก็เลยลองมาดูของแท้ดู ตอนนั้นก็เลยมาเล่นของแท้การ์ดของแท้สวยกว่า
เป็นไงครั้งแรกเจอราคาที่มาดูตึกอะไรนะพิษลมพลาซ่าใช่ไหม
จำได้จัด deck แรกเท่าไหร่นะ500 บาท
500 บาทเปิด deck
แพงมาก
starter deck สมัยนั้นนะ
ใช่500 บาทนะ
สมัย20 ปีที่แล้วนะโอ้โห ได้ตังมาโรงเรียนมาแล้วแหละ50
ก็
บาท
วันละ50 บาทเก็บเงินเพื่อซื้อเปิด deck เปิด deck ไม่จบต้องมาเปิดซองอีก แต่ว่าได้ลุ้นไง แล้วก็ไปขายต่อได้กำไรอีกอะไรอีกอะไรเงี้ย
โอเค เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูย้อนวัยกันไหมว่าข้างบนมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยววันนี้คุณกับผมแข่งกันด้วย
ได้ครับ
ย้อนวัยกันว่าเฮ้ยสมัยก่อนเราเล่นการ์ดยูกิกันเฮ้ยรู้เปล่าสมัยเนี้ยการ์ดเทพเจ้าโอบิลิสโอซิลิสลาเล่นได้แล้วคุณรู้ยัง
จัดไป เฮ้ยไม่รู้เลยนะ
เดี๋ยวเราไม่รอช้าไปดูกันดีกว่าครับไปครับ เป็นไงจำได้ไหมบรรยากาศเก่าๆนี้ การ์ดยูกิโดยเฉพาะ นี่ร้านนี้ บูอาย3 ตัวคุณจำได้ไหมราคาเท่าไหร่
อืม ฟอยล์ด้วยสวยมากเลยอ่ะน่าสะสมนะ อยากได้
นี่ Black Magician รุ่นแรกเลยมั้งเนี่ย ไม่มีแท็กอะไรเลยเนี่ยโล่งๆเนี่ย
นี่สวยนี่สวย
คุณรู้ไหมเนี่ยว่ามีชื่ออะไรมั้งเนี่ย
จำได้เทพลาโอเบลิส โอชิลิส
แล้วคุณรู้ไหม ลา ในศึก Battle City ใครเป็นคนใช้
ไม่รู้เลย
อ้าวเฮ้ย
จำชื่อไม่ได้
แล้วไหนคุณบอกว่าคุณเซียน
จำชื่อไม่ได้จำชื่อได้ไคบะ
อ่ะใครบะ
กับยูกิ
ยูกิใช้อะไร
ยูกิใช้ โอชิลิส
ถูกต้องไคบะใช้อะไร
โอเบลิส
ลา
ลา
ใครนึกหน่อย
ไคเซอร์
ไคเซอร์
จำไม่ได้เนาะ เป็นตัวร้ายเป็นตัวร้ายมาลิก
มาลิก ชื่อมาลิก
ผมทองทองป่ะ ผมยาวๆ
ใช่มาลิกผมน้ำทองใช่ แล้วไหนคุณยังจำอะไรได้อยู่อีกบ้างเนี่ย นะความทรงจำของฟาโรห์ที่หายไป
โอ้มันการ์ดใหม่มาแล้วนะ
เนี่ย ก็มีตรงนี้ เดี๋ยวนี้เขาจะมีคำว่าลิงก์แล้วนะ สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย จะชื่อเขาเรียกว่าลิงก์
การ์ดสวยมาก เซอร์ลิง
นี่ตรงนี้มีกระบะให้เลือก
นี่กา มันตัวโหดเลยนะตัวพลิกเกมเลยนะ
ดีดิโค
ยูดิโอ
คุณจำได้ไหมว่ามันทำอะไรได้
จำได้
ทำอะไรได้
เหมือนมันจะเอาวัตถุดิบที่เราจะผสมอะ มูฟออกนอกเกมทิ้งจากมือ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ให้ผมเล่นอยู่ ผมเล่นในคอมไง
อ๋อ โอ้เก่งว่ะนี่ผมมาจำไม่ได้ฮะ
การ์ดเก่งเรื่องคลาสสิกอยู่
การ์ดเขาโอ้อันนี้เหมาะคุณมากนะ
คอลเลกชันโมเอกกำลังมานะ สวย
นี่หนังสือจันทรา จำได้ไหมทำอะไรได้
วันนี้หายากมากในเกมนะ อันนี้หายากมาก เปิดในเกมเท่าไหร่ทำไมการ์ดมันเล็กลงนะหรือว่ามือกูใหญ่ขึ้นนะ การ์ดเล็กลงนะ สวยเลย อันนี้ทำให้คว่ำ
สมัยนี้มันยังมีจับซองกันอยู่ป่ะพี่
ผสมนั่นแหละครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ซองละเท่าไหร่ครับ
ต่ำจะ10 บาทครับ
70 บาท สนใจปะ ยังมีแบบเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจับดูฟอยล์กันอยู่ไหมเดี๋ยวสมัย
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้นะครับไม่ได้
<laughs> แบบถูๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อไม่ได้
นี่เขากลับมาเล่นกันได้เลยนะเนี่ยอาราโอเปดิส
เล่นได้ ตอนแรกเว้ย คือได้รู้ข่าวว่าลาโอบิลิสโอซิลิสเล่นได้นี่แบบกรี๊ดเลยนะเพราะว่าสมัย20 ปีแล้วมันทำไว้โชว์ไง ใช่ป่ะตอนสมัยนั้นคุณเล่นคุณเล่น deck อะไร
เด็กซอมบี้จำได้เลย
Undead ใช่ไหมสมัยนั้นคือ
ใช่อันเดด
Undead
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
มันชื่อเอลดิชครับ
เอลดิช
เอลดิชตัวนี้ใบละ700 บาท
ตัวนี้แหละ
เป็น secret นะครับ
เป็น secret คุณสนใจจะกลับมาเล่นไหมครับ
น่าเล่นนะ
ไม่คือคุณต้องเล่นการ์ดจริงไงคุณจะไปเล่นแบบแต่ในคอมไม่ได้ไงนึกออกปะ
ได้
ได้ใช่ไหมเดี๋ยวคุณต้องมาจัด deck ที่นี่นะ
จัดเด็กเลยครับ มา
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
มากครับ
ได้เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นกัน
ได้
อ่ะเราเตรียม deck มาให้นายแล้ว
จัดไป
โอเคครับ ไป เรายึดกติกาของเราสองคนนะต้องบอกก่อน เล่น life point กัน 8,000
ครับ
แล้วก็ อยากใส่ตัวอะไรก็ใส่ไม่มีตัวแบนแบนไม่แบนคือใส่หมด
โอเค
โอเค เดี๋ยวดูนายเลือกอะไร
เอาก้อยครับ
เอาก้อยแล้วเอาหัว คุณเลือกได้ก่อนว่าคุณจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง
เล่นหลังแล้วกัน
โอเคถ้างั้นผมเล่นก่อนนะ จั่วตาแรกก็ประมาณนี้นะ เธอแล้ว คุณโบ๊ทจั่วมาแล้วครับหนึ่งใบ
ไซเบอร์ดราก้อน
เอ้าทำไมมันลงมาได้อะครับ
เอฟเฟกต์ของไซเบอร์ดราก้อนเมื่อ ฝั่ง ผู้ใช้งานไม่มี monster เลยแล้วฝั่งนู้นมี monster หนึ่งตัวสามารถลงแบบพิเศษได้เลย
อียะ โกง
แล้วก็ เอฟเฟกต์ตัวนี้ บูอาย
ครับ
สามารถลงแบบพิเศษได้เลยเมื่อมี Blue Eye White Dragon อยู่บนมือนี่ครับ
แล้วโชว์ให้อีกฝั่งหนึ่งดู
ใช่ นี่
แค่โชว์โหโกงมาก
อันนี้ลงแบบพิเศษ2ตัวนะครับอันนี้ลงแบบธรรมดา1ตัว
โกงมาก มันคือ
ตัวนี้สามารถจ่าย life point 5,000 อัญเชิญแบบพิเศษ monster จาก Extra Deck
ใครก็ตามที่โจมตีมาแล้วเปิด Mirror Force คือ monster ที่ตั้งโจมตีทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามจะโดนถูกทำลายหมดเลยครับ
โอ้โห
พัง
แย่เลย ตายเรียบ
Mirror Force ช่วยชีวิต
ครับ
ตอนนี้ตาที่สองนะ เมื่อกี้ตาแรกผมชนะไปนะ ต่อไปตาสองคุณกีครับวันนี้คุณกีมาด้วยนะ
สวัสดีครับ
คุณกีเล่นการ์ดยูกิเป็นเหรอครับไหมครับเนี่ย
เล่นเป็นครับพี่
ยังไงครับ
เล่นอย่างนี้เลยหนึ่ง
โอ้โห
คลาสสิก
คลาสสิก แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
มีแบบอย่างนี้ด้วยนะแบบว่าปึ๊บปึ๊บเขี่ยป้าอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่ใช่ การ์ดยูกิมันไม่ได้เล่นอย่างนั้นโอ้โห
มัน ต้องเล่นยังไงครับพี่
ฮะนี่ไงเมื่อกี้นี้เล่นให้ดูแล้วนี่ไง
เฮ้ย
มาเดี๋ยวลองตาสองดู
แต่เมื่อกี้1-0แล้วนะ
1-0 1-0
1-0 1-0
เหมือนลิเวอร์พูลเจอแมนยูป่ะเฮ้ยโทษ
เฮ้ย เราพูดเรื่องนี้ไปกับบ้านกันโอ้โห
เฮ้ย โทษมาตาสองมา ตอนนี้ผมจั่ว5ใบแล้วครับผม ต่อไปเป็น คุณโบ๊ทเริ่มก่อนไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ มา แชมเริ่มก่อน
จัดไปคุณโบ๊ทเริ่มก่อน ดูบนมือผมครับ
ดูนะครับ
นี่ตัวเทพตัวเทพตัวเทพ
ไผ่ละโมก
ไผ่ละโมบมันทำอะไรได้ครับ
เมื่อการนี้ถูกสั่งงานจั่วการ์ดจากเด็กขึ้นมือ2ใบ ก็ มากันไว้ตัวหนึ่ง ผ่านเลยครับ
คุณโบ๊ทผ่านแล้วคุณโบ๊ทผ่านแล้วจั่วครับ รู้จักไซเบอร์ดราก้อนไหมฮะ
ไซเบอร์ดราก้อนอีกแล้วครับ
ถ้าเมื่อฝั่งตรงข้ามมี monster แล้วเราไม่มี monster สามารถลงมันได้แบบพิเศษ ลง monster ธรรมดา1ตัว โอเค หมอบหมดหน้าตักครับ พลัง Attack ของ Cyber Dragon 2001 โจมตีครับ
ตายครับอลิน
อาราดินตาย ผมใจดีฮะผมไม่ตีผ่านนะครับ
ได้ครับ
ผมใจดีผ่านนะ
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
เอ้ย ผมชอบแบบแนวมือโล่งๆ
ไซเบอร์ดราก้อน
ไซเบอร์ดราก้อน ไซเบอร์ดราก้อนโอเคครับ
เดเมจดราก้อน
Ultimate Dragon คือ โอเคครับผมโชว์แล้วลงมันได้แบบพิเศษ
ใช่
โอเค
ครับ 3,000โจมตี
3,000 โจมตี 3,000 โจมตี 3,000 โจมตีคุณรู้จักมิโลฟอร์ดไหมฮะ
โอ้โหมีจะฟอร์ดอีกแล้ว ตายครับ
โอเคครับ
ผ่านเลยครับ
จั่วครับตอนนี้นี่ life point ยังอยู่ที่เท่าไหร่นะ 8,000 อยู่เลยนะ
8,000
งานงอกแล้วครับไม่รู้จะทำไงดีฮะ ตีครับ 1,100
ครับผม
โอเคครับผมผ่านครับ
ผ่านเลยครับ
ตอนนี้ life point คุณโบ๊ทเหลือ 6,900 นะครับ หมอบไว้ใบหนึ่งฮะ ตีครับอีก 1,100
เรียบร้อยครับเข้าครับ
ลบ 1,100 ครับ โอเคครับผ่านครับ
ตัวเทพ อดทนไปก่อนครับ ผ่านนะครับ
เฮ้ยบนมือคุณเกิน6ใบไหมครับเนี่ย
ไม่เกินครับ6พอดีครับ
อ๋อ
เทิร์นหน้า เดี๋ยวทิ้งเลย ทิ้งเลยก็ได้ครับ มันต้อง5ใบใช่ไหม
มันต้อง5ใบนะฮะ คุณนี่จะโกงผมไม่ได้นะฮะ
ทิ้งเทพไปเลยครับ
โอ้โห น่าชุบชีวิตมากเลยครับ จั่วการ์ดครับ
มีเทพกว่านี้
แผงหลังผมกลัวผมไม่กล้าตีอ่ะ ผมไม่กล้าตีอ่ะ งั้นผ่านแล้วกัน
คุณรู้ทันนะเนี่ย เรียบร้อย มีเทพเหนือเทพนะครับ
จริงอะครับ นี่
มาแล้วครับ มาแล้วครับหัวมาหัวมา
เกินไปป่ะครับ
ครับแขนมา
เฮ้ยเกินไปป่ะครับ
แขนมา ขามาครับ
เฮียเอ็กโซเดีย
โซเดีย อ้าวใช่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอ็กโซเดีย
ลงแถม
เอฟเฟก
เอ็กโซเดียคืออะไรครับ
ครับผู้โดนผุบโดนปิดผนึกเมื่อครบ5ชิ้นส่วน ชนะได้เลยครับสามารถชนะได้เลยใช่ครับผม
คือผมแพ้เลยครับเนี่ย โหเกมครับ
นี่ครับ
คุณมีเอ็กโซเดียครับเนี่ยคุณใส่เอ็กโซเดีย
ชนะการดูเอลทันทีครับ
คุณใส่เอ็กโซเดียเข้าไปใน deck เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผมจั่วเทพเมื่อกี้ได้แขนพอดี
โอ้โห
นะครับ การอดทนรอคอย
โคตรยูกิเลย
นะครับได้มาซึ่งชัยชนะเสมอนี่ไงมีคำคมด้วย
ขออีกทีครับโคตรยูกิเลย
นะครับการอดทนรอคอยได้มาซึ่งชัยชนะเสมอครับนี่ครับ เราต้องทนเจ็บก่อน
โอ้
นี่เป็นไงครับ
ไม่น่าปานีมันเลย
เพราะว่าที่หมอบไปก็ไม่มีอะไรครับถ้าเติมมาตีทีก็น่าจะแพ้แล้ว
ผมกลัวคุณนะครับ
มา
ตานี้ตาที่3อันนี้
ตาตัดสินแพ้ชนะ
แน่นอนครับ
ครับผม
เอาใหม่อันนี้ตาสุดท้าย คุณเอาหัวก้อยครับ
ก็ยืนยันครับเลยครับ
ถ้าก้อย คุณเล่นก่อน
ผมมีสิทธิ์เลือกโอเคผมเล่นก่อนถ้าหัว
ผมเล่นก่อนนะครับ โอเค จั่วการ์ดครับ
หัวเราะที่หลังดังกว่าเสมอไป
โอ้ถ้าจะมั่นใจขนาดนั้น ผมตาแรกครับผมจั่ว5ใบ ตาแรกก็ขึ้นมาเลย โอเคครับ หมอบครับ ลงกระเจ็ดครับ เสิร์ชสีเหลืองขึ้นมือ
เขียวเหลืองแดง
ตัดไหมครับ ทำอะไรไม่ได้ครับผ่านครับ
จั่วครับ แน่ครับ เหมือนเดิมครับ
ไซเบอร์ดราก้อนโอ้
ไซเบอร์ดราก้อน ลงมาได้เป็นพิเศษ แล้วก็ นี่ครับ โชว์ลิเมตดราก้อน
โหนี่มันจะขึ้นทุก turn เลยครับเนี่ย
อัญเชิญแบบพิเศษนี่ใส่ไป5ตัว ผมว่า ผมแบบธรรมดาใส่ life point 5,000
ตอนนี้คุณเหลือ 3,000 ใน point คุณ
ลิเมตมา นี่นะครับ
เฮ้ยคุณจะลงได้ไงครับคุณลงธรรมดามาแล้วครับ
ลงเทพ อีกแล้วลืมอีกแล้ว
โอ้คุณอย่าลืมนะคุณที่โกง
จะลงเทพ
ไม่ได้ฮะ
อย่างเดียวเลย
โอ้
โอ้ย ไม่กล้าตีเลย ผ่านก่อนดีกว่า
ผมมี Mirror Force นะครับ
มีเนอร์ฟอร์ดอีกแล้วแน่นอน
ผมมี Mirror Force นะครับ
ผมผ่านครับ เดินหน้าเจอกัน
คุณไม่กล้าตีผม
กล้าตีครับโดนบ่อยแล้ว โดนตลอด
<laughs> คุณไม่กล้าตีผมใช่ไหม ผมกลัวครับผมบอกเลย มี Mirror Force นะครับ โอเคครับผ่านครับ
ใช่ครับ จั่วครับ
คุณโดน Mirror Force ผม2 ครั้งติดแล้วคุณ
ผม ไม่กลัวแล้วครับมิลเลอร์ฟอร์ดนี่เทพ
เฮ้ย
โอชิริส
เฮ้ย
บูชายัน
เฮ้ย
ไม่ได้รับผลของการ์ด กับดักหรือการ์ดเวทมนต์ใดๆทั้งสิ้น
เฮ้ยใช่อะครับ
แล้วก็พลังบวก 1,000 ตามบนมือ
ตอนนี้ Attack เท่าไหร่
3,000
อ้าวอย่างนี้ผมตายเลยไหมครับเนี่ยเพราะว่าเอฟเฟกต์ของมัน
ใช่ครับ monster ที่หงายหน้า
ที่มีพลัง
ที่พลังต่ำกว่า 2,000 ตายทันที
อ้าวเหรอครับตายครับ
ก็จั่วอีก2ใบเพิ่มพลัง 1 2
โอ้แถวอันนี้แถวบ้านเขาเรียกทิ้งนะครับเวลาคุณใช้คุณต้องใช้ตรงนี้ก่อนนะฮะ
อ๋อขอโทษครับไม่ได้เล่นนานนะ โอ้โห
<laughs>
นะครับ โจมตี 4,000
โอ้โห 4,000 อ้าวศูนย์ครับ เรียบร้อย
หมอบ1ใบผ่านเลยครับ
จั่วการ์ดครับ งานงอกฮะ ผมขอดูสุสานคุณหน่อยนะฮะ
กลัวใบหลังมากนะครับ ลงตัวไหนครับลงเลยครับ จะมีตัวไหนที่จะ ล้มเทพได้
ชุบชีวิตครับ
เฮ้ย
ชุบชีวิตฝั่งคุณครับ
เฮ้ย งานงอก
ผมเล่นในเกมผมรู้เอฟเฟกต์มันทำอะไรได้สามารถทำลาย monster ได้1ตัวครับแต่มันจะโจมตีไม่ได้ turn นั้นทำลายครับปุ้ง ultimate ตายครับเรียบร้อย
มีเทพอยู่ครับ
เอาไงดีครับ ผ่านครับ
ตัวเทพ พลัง 4,000 ไม่กล้าตีครับข้างหลังมิลเลอร์ฟอร์ดเอ้ยไม่หมอบดีกว่าครับพลัง 4,000 ผ่านเลยครับ
จั่วการ์ดครับ โอ้โทษ จั่วการ์ดครับ มันไม่รับ เอฟเฟกต์จาก monster ด้วยใช่ไหมครับเนี่ยเทพบอกตรงนะเทพนี่
ใช่ครับ
ยังไม่รู้เลยว่ามันเอฟเฟกต์มันทำอะไรได้บ้าง หมอบฮะ อ๋อเดี๋ยว โอเคหมอบ
เปิดอายนะ
ผ่านครับ
ข้างหลังต้องมีมิลเลอร์ฟอร์ดแน่นอนเลย ผมไม่ตีครับ ผมเก็บพลังไว้เยอะๆครับต่อทีเดียวผ่านครับ
จั่วครับ
พลัง 5,000 แล้วครับ มีตัวไหนมาล้มได้ครับ
โอ้ คุณนี่ Living Dead ครับ
อีกแล้ว
สามารถชุบชีวิต monster ได้1ตัวครับ
เฮ้ย เช็คตัวไหนมา มีตัวไหนมาก็ล้มไม่ได้โอชิลิสไม่ได้ครับ
นี่โอเบลิสครับผม
เฮ้ย
คุณรู้จักไหมครับ เทพทหารยักษ์โอเบลิสครับผม
โอ้ยเอฟเฟกต์อะไรครับ
เอฟเฟกต์อ่ะจริงๆอ่ะ ถ้ามันมี monster 2ตัวบนสนามครับสามารถ บูชายัญ monster เรา2ตัวเพื่อทำลาย monster ได้1ตัวบนสนามทำลาย monster ได้ทุกตัวของฝั่งคุณ บังเอิญผมไม่มี
ผมพลัง 5,000 นะครับ
โอ้โห แล้วผมจะเอาคุณลงได้ไงครับเนี่ย
พลัง 5,000 นะครับดีนะสะสมไว้ นะครับยังไงครับ
โอ้ โห
ยังไงครับ
ต่อยมันไม่ได้ด้วย อ่ะ
เฮ้ย หีบทอง
หีบทองครับ
ทองมุโตยุกิ
ไม่รู้จะเอาอะไรเอานี้แล้วนะ
มาอีกแล้ว
2 turn ครับถึงจะขึ้นมือผม ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆครับเพราะ attack เขาเยอะกว่าต้องผ่านครับ
ตัวครับ 6,000 ตีครับ
โอ้โห เข้าเต็ม 2,000 Living Dead นี่ตอนนี้น่าจะช็อตนะฮะ ไม่น่าเอ้ย ครับผม
ครับหมอปั๊บ ไม่เอา 1 2 3 4 5ผ่านครับ
ผมโดน life point ผมเหลือ 6,000 จั่วการ์ดครับ
ครับ
จะชนะมันยังไงครับเนี่ย ถามจริง
ยากครับยาก
ถามจริง ผ่านครับ turn ต่อไป
ตัวครับ
ผมจั่วแล้ว
นี่ครับขามาครับ
โอ้โห
ขามาตี ตีครับเอาขาเตะครับ เตะหน้าไปทีนึงเตะหน้าไปทีนึงหยามครับหยาม
เข้ามาครับ 200
ครับ
เหลือ 5,800 ครับ
ครับผ่านครับ
จั่วการ์ดครับ อันนี้ขึ้นมือผมนะครับ
ครับ เทพแข็งแกร่งสุดแล้วครับตัวนี้
Future Fusion ครับ
มาแล้ว มีตัวไหนมาล้มได้ครับ
ผมเลือก Chimera Tech Over Dragon ครับ 1 2 3 4 5 6 6 ตัวครับ
แล้ว มังกรตัวนี้อีกแล้ว มา
มันเอาขาเอ็กโซเดียเตะผมครับ ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆผมต้องผ่านครับ
จั่วครับ แขนเข้ามาครับ แขนเข้ามา
โอ้โห
มาแล้วจะครบแล้ว ตี
ตายครับเอา
ตี
โอ้โห สนามสั่นนะ
ตี
200 200อ่ะ
ตี 200 200คิดเลขยาก
เข้ามา600นะครับผมเหลือ
600
5,200 นะครับผม
ครับพอแล้วครับ
จั่วการ์ดครับนับ turn ที่1ครับ งานงอกครับ
เป็นดอกสุดท้ายนะครับ จบแล้วครับยอมแพ้นะครับ
ไม่ครับ ผ่านครับ
จัวเฮ้ย นี่ครับบูไอ
โอ้โห
ไม่ใช้แล้วครับเอ็กโซเดีย
เฮ้ยเฮ้ยมันบูชายันแค่2ตัว
เอาเหรอ งั้นเหลือขาไว้ ตีเล่นตีเล่นเล่น ตี ครับ1 2 3 4 5 5,000ตี ขาปิดท้ายโอ้โห
โอ้โห แพ้ครับตานี้เรียบร้อยครับ
โอ้สุดยอดครับ
เรียบร้อยครับผม
เทพไม่มีใคร ล้มเทพได้ครับ แถบเทพ
โอซิลิสนะฮะวันนี้ก็พ่ายแพ้ไป
เป็นการ duel ที่สนุกมาก
เอาละครับแล้วเราก็ได้ผลสรุปไปแล้วฮะวันนี้ผมแพ้ครับผม2 ใน 3คุณโบ๊ทก็ชนะไปนะฮะตามระเบียบ
เย่
คุณโบ๊ทครับเป็นไงตั้งแต่เราเล่นกันมา คุณโบ๊ทมองการ์ดยูกิว่าอย่างไรบ้างครับในการเล่นการ์ดยูกิ
ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่คลาสสิกนะแล้วมันก็ไม่มีวันหมดไปอ่ะมันก็มีมาใหม่ๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันมีประโยชน์นะในการเล่น
ประโยชน์ของยูกิเป็นยังไงบ้างครับ
ตรงนี้ เหมือนเราได้รู้จักวางแผนเหมือนเกมวางแผนอย่างหนึ่ง เหมือนเกมวางแผนอย่างหนึ่งที่แบบ เราได้ใช้ ไหวพริบนะเด็กๆในการที่แก้ปัญหาต่างๆอย่าง monster บางตัวเนี่ยมีพลังน้อยก็จริงใช่ไหมครับคุณตี้แต่ว่า เมื่อมันรวมกันอยู่เยอะๆมันจะเก่งมากๆอย่างที่คุณตี้ใช้
อ่า ครับ
อย่างเงี้ยครับก็เป็นแบบข้อคิดสอนเด็กๆได้ว่าเราควรจะต้องทำยังไงอย่างเงี้ย แล้วก็ มีอะไรที่มันแบบ เหมือนการ์ดยูกินะที่แบบได้ใช้สมองเนี่ยผมอยากได้อยากหาลองเล่น
เหมือนที่ใช้
ใช่แบบใช้สมองชาว
เหมือนการ์ดยูกิ ที่ต้องการใช้สมองใช่ไหม
ปัญญา ใช้ไหวพริบ
จริงๆอ่ะไอ้การ์ดยูกิเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบแนวเกมวางแผนนะมันจะมีกับตรงข้างหลังนี่เขาเรียกว่าการ์ดเวทการ์ดกับดักอะไรอย่างเงี้ยนะเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ความคิดแก้ปัญหาซื้อไปให้ลูกเล่นนี่
อยากซื้อไปให้ลูกเล่น เฮ้ย
ให้ลูกให้หลาน
ผมติดมาด้วย
อะไรครับ
อันนี้ครับ เมื่อกี้เลยเพิ่งไปซื้อมาเลย เขาเรียกว่าแบบิกคุณรู้จักแบบิกไหมฮะเอ้ยรูบิกโทษ
เล่น แบบิก ลูบิก
นี่เป็นไง
โอ้
คือคุณเล่นเป็นไหม
ใช้ปัญญาเล่นเป็นแต่ไม่เคยแก้ได้เลย
เอางี้พอดีผมซื้อมาพอดี ผมให้คุณฟรีๆเลย
ให้ฟรีเลยเหรอ
ใช่
โอ้ขอบคุณมากครับ
แต่คุณรู้ไหมว่าผมไปซื้อมาจากไหน
ที่ไหนครับ
ที่ร้าน Toy TN Shop นะครับทางช่อง TikTok นะเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ครับ คุณมานั่งเล่นกับผมวันนี้ผมว่าดีใจมากเลย ผมว่ายกอันนี้ให้คุณเลยแล้วกัน
โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเพื่อนมาครับตี้ โอ้สวยด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวไปให้ลูกเล่น เล่นเองก็ได้
อ้าวเฮ้ยไอ้นั่นนั่งเล่นได้เฉยนั่น
นี่
ดูคุณกี่ครับ ดูครับได้แล้วหน้าหนึ่ง โอเคครับวันนี้ยังไงผมก็ขอขอบคุณคุณโบ๊ทมากๆนะที่มา
ครับ ยินดีครับ
นั่งเล่นกับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาคุณโบ๊ทไปที่ไหนยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ ไปครับบ๊ายบาย